Hm?
Mama,
Ik ga ook 2 uur naar de pannenkoekenhuis.
Zullen we zo meteen even naar buiten samen spelen met je
Als je dat wil.
Ja.
Wil je dat?
Ja, oké.
Oké, dan gaan jullie even bij aanbellen.
Ja, en dan 10 uur hier buiten spelen.
Oké.
Ik ga dan even.
พี่น้อง
Het kan zijn dat je niet
เนี่ยเหลือจากอันลาบ ยายาแม่ยายาเนี่ยสิเอามาเฮ็ดอันเนี่ยแห้ง
Op buiten kunnen spelen.
อันนี้กำลังซอยเนี่ยเฮ็ดเนี่ยแห้งเด้อ
En als het niet kan, dan app ik nee, het kan niet, oké?
Oké.
Oké, dan ga ik het vragen.
ลูกสาวจ่มอยากกินซิ้นแห้งแล้ว มันยายามักสิเอิ้นซิ้นแห้งเนาะ ซิ้นแห้ง ลูกสาวเคยถามดูแล้ว สองสามเที่ยแล้ว หลายกว่านั้น แม่อยากกินเนี่ยแห้ง อยากกินซิ้นแห้ง ถามว่าอั่นบ่มีแดดเอาไปตากแห้งตรงใด ตากในครัวนี่ล่ะ ตากในครัวนี่ล่ะ ก็พอกินได้อยู่พี่น้อง 3 มื้อมันก็แห้งแล้ว นะคะ อันนี้ส่งใส่กล่องนี่เลยง่ายดีพี่น้อง ชีวิตอย่าเฮ็ดให้มันเรื่องมาก อย่าเฮ็ดให้มันซับซ้อนพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆเข้าไว้ โอเคนะคะ สูตรเนี่ยแห้งบ่มีหยังหลาย ใส่เกลืออย่างเดียว บางเที่ยเฮ็ดก็ใส่ชูรสเด้ บางเที่ย แต่เที่ยนี้บ่ใส่ชูรส ใส่แต่เกลืออย่างเดียวค่ะ ใส่เกลือบ่พอก็ย้านมันอึนเนาะ ใส่หลายๆก็เค็ม จักนิดหนึ่งพี่น้อง อยากได้เกลือบ้านเฮามาใส่อยู่ กลับไทยนี่สิเอาเกลือบ้านเฮามาหลายๆอยู่ คนเข้ากันแล้วก็ <coughs> เอาตะแกรงมา เฮ็ดตากแห้ง เนี่ย ยายาเฮ็ดแบบนี้ คนอันเข้ากันแล้วบ่นี่ก็มาตากจั่งซี้พี่น้อง ได้ฝาดหนึ่ง กินได้สามสี่เที่ยห้าเที่ยพุ้นล่ะ ตากซิ้นพี่น้องค่ะ ซิ้น เนี่ย เหลือจากเฮ็ดลาบ คิดอยากกินซิ้นแห้ง เทิงลูกสาวก็จ่มอยากกินแล้ว แม่ เมื่อใดสิเฮ็ดซิ้นแห้งบัดวะ ก็เฮ็ดซะเลย เนี่ยมันเหลือ นะคะ พี่น้องค่ะ ตอนบ่ยาวปานใด ตอนสั้นๆก็เอาวางไว้จั่งซี้ อือฮึ นะคะ พี่น้องค่ะ ถ้าได้เต็มตะแกรงนี่ก็ถือว่า perfect ถือว่าดีค่ะ อันนี้สั้นก็เอาไว้ข้างล่าง <coughs> สั้นเอาไว้ข้างล่าง เนี่ยพี่น้อง สูตรเฮ็ดซิ้นแห้งแม่ยายายา บ่ยาก บ่ซับซ้อน ง่ายคัก เนี่ย ซิ้นแห้งยายาแล้วล่ะค่ะ ขออนุญาตล้างมือนะคะ <coughs> บางคนก็สิว่าเนาะ เฮ็ดซิ้นแห้งซื่อๆก็มาเฮ็ดคลิป เอามักแหม มักเฮ็ดคลิปหลากหลายแหม บ่แม่นสิมานั่งกินแต่ข้าว อุ้ยแซ่บคักพี่น้อง อุ้ยแซ่บคักพี่น้อง มันก็ต้องเฮ็ดหลากหลายแหม เข้าใจบ่ ยายามักคลิปหลากหลายคือเว้านั่นล่ะ บ่มักจำเจนะคะ เอามาไว้ทางเพจเด้อพี่น้องเด้อ คลิปเฮ็ดซิ้นแห้งเนี่ยแห้งแล้วเรียบร้อยนะคะ ยามมันแห้งดีๆเดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปสั้นให้เบิ่ง ไปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ